เรื่องการต่อสู้ของกลุ่มราษฎร มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอะไรสารพัด และบางคนก็ออกมาในด้านลบมากๆว่าทำอะไรไม่กระเตื้องอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็ออกมาในด้านให้กำลังใจ ผมอยากจะเรียนกับท่านผู้ฟังว่า <coughs> สรุปนะว่า สิ่งที่คณะราษฎรต่อสู้สิ่งที่แนวร่วมธรรมศาสตร์ต่อสู้สิ่งที่นักเรียนนะ ก็ต่อสู้กันนักศึกษาก็ต่อสู้ร่วมกันเนี่ย นะวันนี้เนี่ยเขาทำได้ดีครับ เขาทำได้ดีมากๆด้วย และเราก็ต้องสนับสนุนเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการแกว่งนะถือว่าเด็กพวกนี้ได้เสียสละชีวิตได้เสียสละอนาคตได้เสียสละทุกอย่างและเขาก็ทำได้ดี วันนี้บังเอิญว่าเขาเกิดมาในยุคของเผด็จการไทยเนี่ยนะมันเป็นเผด็จการแบบสุดๆนะ สิ่งที่ผมพูดไปในต้นรายการกษัตริย์ไทยไม่เคยนะ สร้างโครงสร้างขึ้นมาขยายนะขยายองค์การเผด็จการให้มันใหญ่ขึ้นมาเท่ากับปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ในรูปองค์การเนี่ยหรือรูปขบวนเผด็จการเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมากๆมันมีหน่วยงาน904จิตอาสามันมีทหารราชวัลลภมีตำรวจราชวัลลภมีหน่วยงานต่างๆและตัวกษัตริย์เองนะก็ยังโหดเหี้ยมอำมหิตและวิปริตด้วย ดังนั้นวันนี้ฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยวันนี้เรากำลังสู้เรากำลังปล้ำอยู่กับยักษ์ เรากำลังสู้อยู่กับยักษ์วันนี้เนี่ยนะเราต้องเห็นใจคนที่เขาต่อสู้ดังนั้นเนี่ยเราต้องให้กำลังใจ และก็วันนี้แกนนำเขาอยู่ในคุก และก็วันที่23เนี่ยอีก2วันเนี่ยอาจจะอยู่เพิ่มอีกนะอาจจะอยู่เพิ่มอีกหลายหลายคนอาจจะต้องเข้าไป สิ่งเดียวที่ผมพูดเอาไว้และวันนี้ก็ยังยืนยันกับท่านว่า เราชนะแน่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ นะ และก็สิ่งที่เราจะชนะได้นั้น ต้องทำให้มืดฟ้ามัวดิน นะครับบางคนก็บอกว่าวันนี้คำว่ามืดฟ้ามัวดินเนี่ยนะไม่ต้องพูดแล้วพูดว่าเอาแบบพม่า นะแต่ผมยืนยันกับท่านว่าไม่ว่าแบบพม่าหรือไม่ว่าแบบฟิลิปปินส์ ภาพก็คือมืดฟ้ามัวดินนะและมันก็เป็นแบบไทยนะเราบอกว่าเราจะเอาแบบพม่า 100% ก็ไม่ได้เราจะเอาแบบนะ ฟิลิปปินส์ 100% ก็ไม่ได้ แต่ว่าคำที่เหมือนกันทั้งฟิลิปปินส์ทั้งไทยทั้งพม่าก็คือต้องออกมาแบบมืดฟ้ามัวดินสำหรับรูปแบบการจัดการนะในการเคลื่อนไหวมวลชนนั้นก็อยู่กับพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยที่เขามีหน้าที่ทำกัน แต่วันนี้ใครที่นะใจร้อนนะใครที่ใจร้อนบอกว่าเนี่ยนะว่าสู้อย่างนี้ไม่ชนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แล้วก็บอกว่าโดนเนี่ยต้องทำให้ได้เหมือนพม่านั้นเนี่ย ผมขออธิบายท่านนิดหนึ่งครับ นะขอเวลาอธิบายท่านนิดเดียว คือเด็กวันนี้เนี่ยท่านไปดูเพนกวินเนี่ยเกิด เมื่อพ.ศ.เท่าไหร่ รุ้งเกิดพ.ศ.เท่าไหร่นะฟอร์ดเกิดพ.ศ.เท่าไหร่ทุกคนนะแม้กระทั่งครูใหญ่เนี่ยเกิดพ.ศ.เท่าไหร่ นะ ซึ่งอาวุโสในกลุ่มเด็กๆตรงนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะยังเป็นคนหนุ่มที่เพิ่งเกิดและก็เพิ่งมาร่วมต่อสู้ วันที่เขาฆ่าคนเสื้อแดงเนี่ยพวกนี้ยังเรียนอยู่ชั้นประถม แต่พวกนี้จำติดตาว่าเนี่ยนะเขาฆ่าเสื้อแดงและทำไมถึงฆ่าเสื้อแดงเขาไปค้นหาความจริงมันจึงเป็นแรงบันดาลใจที่เขาออกมาต่อสู้นะ เด็กพวกนี้เพิ่งเกิดครับแต่ว่าจิตใจเนี่ยเขาก้าวไกลกว่านักคนเก่าๆด้วยซ้ำไปและเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับนะไม้ที่มันโตนะไม้ที่มันมีรากแก้ว วันนี้เนี่ยนะ นักต่อสู้ในยุคนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าเป็นนักต่อสู้ที่มีรากแก้วต้นไม้ที่มีรากแก้วเนี่ยนะมันจะแข็งแรงนะมันจะแข็งแรงไม่ใช่กิ่งตอนนะครับแต่ว่าไม้ที่มีรากแก้วที่ออกจากเมล็ดที่มีรากแก้วที่รู้ด้วยตัวเองมาอย่างนี้เนี่ยมันจะค่อยๆโตนะมันจะค่อยๆโตมันไม่โตเร็วมันไม่ให้ผลเร็วหรอกนะ วันนี้ผมจะพยากรณ์เอาไว้ว่า อานนท์นำพาซึ่งวันนี้นิตยสารไทม์เนี่ยเขาตั้งให้เป็นบุคคลในอนาคตแล้ว ความหมายก็คือว่าเขามองว่าในอนาคตคนพวกนี้แหละมันจะกลายมาเป็นผู้นำของประเทศ และก็ผมเองก็ขอพยากรณ์นะผมไม่ใช่หมอดูนะผมไม่ได้ดูดวงแต่พยากรณ์นะวิเคราะห์ให้ฟังว่า กลุ่มนี้นะไม่ว่าอานนท์ไม่ว่าไม้ไม่ว่าเพนกวินไม่ว่ารุ้งไม่ว่าหลายๆคนในกลุ่มนี้แหละ ไม่ใช่แค่อานนท์ครับเป็นบุคคลในอนาคต แต่กลุ่มนี้แหละจะเป็นกลุ่มคนไทยที่จะปลดปล่อยประเทศไทยในอนาคต ผมมั่นใจและผมก็เชื่อใจ แต่วันนี้ แต่ผมไม่ได้มาบอกให้ท่านคิดแบบปกติแบบทั่วไปแต่ผมขอให้ท่านได้ยึดหลักกฎเกณฑ์ของมันนะ ได้ยึดหลักกฎเกณฑ์ของมัน สิ่งล้าหลังไม่มีทางที่จะมาแทนสิ่งที่ก้าวหน้าได้ มีแต่สิ่งที่ก้าวหน้ากว่าที่จะไปแทน สิ่งที่ล้าหลัง กลุ่มคนพวกนี้ทนายอานนท์เพนกวินรุ้งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ก้าวหน้า นะและเป็นขบวนที่ก้าวหน้ามันจะไปแทนกลุ่มคนที่ล้าหลังไม่ว่าประยุทธ์เลไม่ว่าไอ้หอยร้อยจิ๋ม นะและก็ระบอบที่พวกนี้เรียกร้องกันอยู่เนี่ยที่พวกเราเรียกร้องกันอยู่เนี่ยมันเป็นระบอบก้าวหน้า มันจะไปทดแทนระบอบที่ล้าหลังคือระบอบกษัตริย์ ดังนั้นเนี่ยนะในอนาคตเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะ ไม่ใช่เกี่ยวกับบุคคลในอนาคตอย่างเดียวมันมีระบอบในอนาคตที่จะไปทดแทนหรือไป replace นะไป replace ระบอบเก่าคือระบอบประชาธิปไตยจะไป replace ระบอบเผด็จการกษัตริย์ ไอ้นี่คือกฎเกณฑ์มันซึ่งไม่มีใครไปฝืนได้ ดังนั้นในอนาคตเราเพียงแต่บอกวันเวลาไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนอกจากมีบุคคลในอนาคตพวกนี้ที่วันนี้จะอยู่ในคุกเนี่ย จะกลายเป็นผู้นำประเทศ จะเป็นประมุขของประเทศแต่เขาไม่เรียกว่าเป็นกษัตริย์ เป็น the head of state แต่ไม่ใช่เป็นกษัตริย์ แต่จะเป็นประธานาธิบดี ท่านจำเอาไว้คนที่อยู่ในคุกวันนี้ หนึ่งในนั้นจะต้องมาเป็นประธานาธิบดี นะจะเป็น the head of state จะเป็นประธานาธิบดีไม่ใช่เป็นกษัตริย์ ดังนั้น วันนี้ อยากจะเตือนคำความจำท่านอีกครั้งหนึ่งในสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่หนึ่งคือผมได้พูดกับท่านว่ายิ่งนะเผด็จการมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งใกล้ประชาธิปไตยมากขึ้นเท่านั้น นี่คือเรื่องที่หนึ่ง คำว่าเผด็จการ ไม่ได้หมายความว่า แค่ตัว ประชาชน หรือกลุ่มคนเพียงส่วนน้อยที่ได้อำนาจรัฐนะคนเพียงส่วนน้อยได้อำนาจรัฐและทำเพื่อคนส่วนน้อยไอ้นั่นคือคณะเผด็จการ และตัวระบอบเผด็จการนะ คำว่าเผด็จการมันหมายถึงเผด็จการในทางเศรษฐกิจด้วย วันนี้ท่านเห็นหรือยังว่าในทางเศรษฐกิจนั้น ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไปอยู่กับคนส่วนน้อยเพียงหยิบมือเดียว และก็คนส่วนใหญ่ต้องไปจ่ายภาษีไปเลี้ยงโคตรพ่อโคตรแม่หรือเอาไปให้มันถลุงกันเล่น วันนี้ในทางอำนาจเผด็จการมันชัดเจนเห็นชัดอยู่แล้วนะว่ากษัตริย์เป็นผู้ใช้อำนาจสูงสุดหรือว่าอำนาจอธิปไตยไม่ได้เป็นของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริงที่ผมได้อธิบายไปปากเปียกปากแฉะไปหลายครั้งแล้ววันนี้ไม่อธิบายแล้ว นี่คือเผด็จการในทางอำนาจแต่เผด็จการในทางเศรษฐกิจวันนี้หนักหน่วงกว่าทุกยุคทุกสมัย วันนี้คนไม่มีจะกินกันจริงๆนะวันนี้คนไม่มีจะกินวันนี้ไม่มีงานทำหนึ่งการบริหารประเทศมันล้มเหลวสองมันเกิดพิษภัยจากธรรมชาติจากไวรัสนะโควิด -19 สองเรื่องวันนี้เนี่ยบวกกันเนี่ยนะ มันกลายเป็นว่านะทั้งเศรษฐกิจและ ทั้งอำนาจนะวันนี้เนี่ยนะมันเผด็จการทั้งทางเศรษฐกิจทั้งทางการปกครองวันนี้มันเต็มไปด้วยนะพิษภัยแห่งเศรษฐกิจ นี่ที่บอกว่ายิ่งเผด็จการมากขึ้นเท่าไหร่วันนี้เผด็จการไม่ได้มีแค่อำนาจอย่างเดียวเผด็จการทางเศรษฐกิจกลายเป็นของกลุ่มทุนผูกขาดหมดแล้วนะ CP วันนี้ วันนี้ธุรกิจในประเทศไทย 70% นะอยู่ในมือของ CP หมายความว่าวันนี้ไม่มีคู่แข่งและก็แข่งไม่ได้เขาเปิดให้แข่งไงท่านอย่าเข้าใจผิดนะวันนี้บางคนบอกเอ้ยเขาก็คุณไปแข่งดิเขาไม่ได้ห้าม หมาตัวไหนก็แข่งไม่ได้ เพราะกระบวนการวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันทำลายการแข่งขันไปในตัว พอเกิดระบบเศรษฐกิจแบบผูกขาดเนี่ยนะครับ ที่คุณบอกว่าคุณให้เสรีภาพในการแข่งขันในทางเศรษฐกิจในทางธุรกิจ นั่นคือคุณบอกว่าให้เสรีภาพในทางโอกาสให้ความเสมอภาคในทางโอกาสแต่จริงๆแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ครับ คุณมีความเสมอภาคทางโอกาสแต่จริงๆได้ในทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับวันนี้คุณจะไปทำธุรกิจแข่งกับ CP เนี่ยในเมื่อ คุณปล่อยให้ CP เนี่ยนะเข้ามาฮุบกิจการทั้งหมดเนี่ยนะ เข้าไปอยู่ในเครือข่ายเขาทั้งหมดที่เรียกว่า Holding Company ลักษณะ Holding Company คือบริษัทเครือข่ายลูกหลานเหลนเนี่ยแต่จริงๆแล้วตัวบนมันคือตัวเดียวกันและมันดูทุกอย่างไปเป็นของมันใครจะไปแข่งกับมันก็แข่งไม่ได้ยิ่งถ้าคุณไปแข่งเมื่อไหร่คุณตายตั้งแต่คิดแล้ว คุณตายตั้งแต่คิดแล้วคุณจะไปลงทุนแข่งกับมันเนี่ยนะมันยิ่งชอบเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะได้เจ๊งหนักขึ้นและมันจะได้ไปซื้อกิจการของคุณนะแบบราคาถูกมากขึ้น